กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม MidtionG นะก็วันนี้อยู่เกม Overland นะครับน่าจะ part ที่สี่แล้วนะครับนะ โอเคเดี๋ยว ก็หลังจากที่เราไปตะลุยนะครับหารถมาใหม่ใช่ไหมหารถมาใหม่ได้คนมาเพิ่มนะครับนะตอนนี้มีสี่คน ใส่อุปกรณ์ให้คนนี้ก่อนนะครับนะแล้วก็มีการปะทะเกี่ยวกับคน จากเขาเรียกไงจากที่ไหนไม่รู้อยู่ดีก็โผล่มาเฉยนะครับลงมาไม่ไม่พูดนึกว่าจะมาเป็นมิตรที่ไหนได้ลงมาบอกว่า ซัดก่อนเลยนะครับนะเขาเขาซัดเราก่อนเลยนะแต่เราเราเราก็ซัดเขากลับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเป้าหมายต่อไปผมมีน้ำมันตอนนี้ผมมีน้ำมันเหลือนะครับเดี๋ยวผมไปตรงนี้ก็ได้นะผมอยากรู้เลยตรงนี้เป็นไงจริงๆผมไปตรงนี้ก็ได้นะเพื่อเออเขาเรียกว่าไงเอาคนเพิ่มอีกคนหนึ่งเพราะว่ารถเราสามารถจุได้คนหนึ่งนะเป็นห้าคน อ่าหรือว่าจะไปตรงนี้ดีนะอ่า เป็นแคมป์นะครับนะ แต่ว่าผมอยากไปเงี้ย อ่ะไป คือมันเป็นน่าจะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าไงแผนที่เราบอกกันนะครับจาก part ก่อนหน้านั้นนะ ที่เก็บแผนที่มาแล้วมันบอกมันเขาเรียกบอก จุดมาก่อนเลยเราก็ลองไปดู โอเคมันจุดชมวิวนะเออมีอุปกรณ์ให้ด้วย โอเค โอ้ achievement ขึ้นด้วย Woodland Overlook นะครับนะเรียกว่าเอาไว้ส่องดู โอเคอ่าคนนี้มีมีด โอเคปั๊บปั๊บปั๊บ อีกคนหนึ่ง เดี๋ยวถือโอกาสเขายังไงฟาร์มอุปกรณ์ด้วย นะครับก็ยังไงช่วง พักผ่อนใช่ไหมอันนี้เปลี่ยนโล่ใหม่แล้วก็เอาโล่เก่าให้เพื่อนไปด้วยอ่า อีกคนหนึ่งเดินมาตรงนี้ อ่าเอาขวดไป หมดละสี่สหาย เอาเดี๋ยวค้นของก่อน โอ้มีกล้องของทางไกลด้วย โอ้ equipment ได้นะครับนะเรียกว่าแบบ skill นะครับได้ skill เพิ่มผมควรให้คนไหนดีอ่ะ อ่า เดี๋ยวผมขอเช็คหน่อยไม่ใช่อ่า ใส่จะโชว์ high อ่า variable map นะครับนะก็คือจะโชว์ อ่า map คือเห็น map ได้ไกลขึ้นนะมั้งอ่าอันนี้อ่าคนนี้เขามี skill ชักชวนระยะไกลอยู่แล้วผมว่าไม่ต้องนะครับมีซิปโป้อยู่แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้คนอื่นแล้วกัน อ่าให้พี่แว่นดีกว่าเหมือนทรง อ่านักดูนกดี นะครับ ทรงเท่ๆไง โอเคเดี๋ยวเขาจะใส่อันนี้ equipment ไปอ่า ใส่กล้องนี่ทีนี้ก็จะเห็นได้ไกลขึ้น แล้วก็โอเค จริงผมอยากให้คนนี้มาเอาขวด แล้วตอนนี้ฟาร์มอุปกรณ์ก่อนเพราะว่ามันเป็น map ฟรีนะครับไม่มีศัตรู อ่า ไม่มีอะไรนอกจากเดี๋ยว พีคอ่ะพีคดู ยังไงต่อ อ่า โอเค Have must stand that tower you can see how damage เอามี damage ด้วยแล้วก็ อะไรจบแล้วอ่ะ just must happen เราควรไปใช่ไหมคือเขาบอกให้ให้รีบไปแหละไม่มีอะไรไม่มีอะไรเท่าไหร่ คือเอาง่ายๆอ่ะถ้า ในเกมผมไม่ได้แปลเก่งอะไรมากก็เหมือนไอ้แมปนี้ก็คงจะเหมือนเขาเรียกว่ามาดูลาดเราก่อนนะอ่าเรียกว่าดูดูลาดเราก่อนในระดับหนึ่งนะครับบอกให้ผู้เล่นว่าจะรู้ว่าเออมึงเตรียมนะเตรียมเตรียมจะเจอกับอะไรนะครับประมาณนั้นแหละ อย่างอื่นก็ไม่สำคัญแล้วโอเค อ่าไปขึ้นรถ นะครับนะ ไปต่อ เผลอๆอาจจะมีแมปโผล่มาอีกทีด้วยนะก็ให้เราได้ไปที่หนึ่งอาจจะมีทางลัด หรือเปล่าไม่รู้นะครับนะเอสเค เหมือนเอาง่ายๆคือเหมือนเรามาหาอุปกรณ์ ติดอาวุธเพิ่ม โอเคเดี๋ยวผมขยับไปตรงนี้นะครับนะผมเผื่อจะได้อุปกรณ์ซ่อมรถด้วยในกรณีเผื่อรถจะพังนะครับนะคนรถจะพังแล้วก็เผื่อจะมีอุปกรณ์เขาเรียกว่าไง อ่าช่วยในการ ที่จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นไหมมีอุปกรณ์ไหมนี่อุปกรณ์ซ่อมรถอยู่ตรงนี้ อ้าว ข้างบนมีตีน อ่า เดี๋ยวก่อน ผมวางแผนก่อนอาจจะมีน้ำมันอยู่แถวๆนี้ด้วยก็ได้นะครับนะ โอเค อ่ะตีไป ตี คนนี้ก็แอทแทกคนนี้ไป มีคนเดินมา ลงจากรถไป อันนี้รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรคนนะ เปลี่ยนมุมหน่อยโอเค มีคนตรงนั้นนะครับนะ มีคนตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ผมอันดูก่อนที่ เออ น้อย โอเคมีกล่องพยาบาลเอาเก็บขึ้นหลังไป อ่าจบเทิร์น ไอตัวนี้เริ่มโผล่ใช่ไหม สังหาร คนนี้ วัยรุ่นไปเอากล่องอุปกรณ์ซ่อมรถนะครับนะ โอเคกลับไป อีกคนนึง คนตรงนี้ โอ้ได้ไฟรถมานะครับไม่ได้ใช้อะไรเท่าไหร่ นะ คนนี้กลับไป มันติดตั้งเรามีอยู่แล้วอะมันติดตั้งไม่ได้อะครับ อันนี้โอเคเดี๋ยว optimize item แป๊บนึง เออมันติดหลังรถไม่ได้แล้วโอเค งั้น รถเรามี fill up ไป โอเคน้ำมันก็มีเจ็ดถือว่า เขาเรียกไงอ่าใช้น้ำมันไปแล้วกันนะ อ่าโอเค action ก็หมดแล้วงั้นจบเดี๋ยวเราจะไปค้นตรงนี้อีกที โอเคมันโผล่กันมาแล้วเพื่อนเอ้ย อืม โอเคเดี๋ยวเตรียมขวดไปด้วย คนนี้มาหันมุมกล้องหน่อย อ่ามีอุปกรณ์มีโล่กระดาษใช่ไหม อันนี้วิ่งกลับ ไปสูบน้ำมัน โอเคอ่ายืนตรงนี้ก่อนเผื่อเขาเรียกไงมันมีหินอยู่มันมีหิน อ่า โอเคมาโอ้ย ทำไมมันมีแต่ไอ้พวกอ่า เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนใครมีซิปโป้วะ อ่า อันนี้อินไว้ คนนี้ใช่ไหมมีซิปโป้ ใช่ปะ โอเคพี่มีด พกมีดไปด้วย โอเคขยับ มือมีดก่อน <laughs> อ่า option เปลี่ยนมีด โอเคมันหมด turn เดี๋ยวเตรียมทำ molotov ปาใส่หัว นะครับนะ โอเค เปลี่ยน shield ให้พอดี ผมไม่แน่ใจว่ามีขวดกี่อันนะ อ่าเอ้ยไม่ใช่ ตรงนั้นก็มี molotov ขอ search แป๊บนึง โอ้แฟร์ อันดูได้ไหมไม่น่าค้นเลยวะ น่าจะดูดน้ำมันต่อ โอเค เดี๋ยวผมรอให้มันเดินมางี้ก่อน นะครับนะ อีกคนนึงผมมายืนตำแหน่งนี้นะครับเตรียมเขาเรียกไงเตรียมแจกของ คน อยู่ตรงนี้ไว้กัน นะครับนะ เผื่อได้ปะทะกับตรงนี้ มันมันต้องวิ่งมาหาคนอยู่แล้วไอ้พวกนี้ โอเคมันทีนี้เริ่มมาแล้ว ผมควรจะไปดูดน้ำมันเพิ่ม โอเคน้ำมันหมดแล้ว อ่า ไม่ใช่ วัยรุ่นมอลโทฟจุดก่อนนะครับนะ อ่าโอเค อันนี้รู้สึกว่ามอลโทฟมันได้แค่ขวดเองมีน้ำตาลอยู่ใช่ไหม ยังโจมตีไม่ได้นะ ส่วนตัวนี้ใช้มีดให้พังเลย ผมเดินมาคงไม่โดน ฮิตแต่ก็เสี่ยงไม่เสี่ยงดีกว่า กลัวว่าปาไปแล้วเดี๋ยวมันจะเขาเรียกว่าไงนะ อ่า เขาเรียกว่าไงอ่าเดี๋ยวไฟมันลามนะครับ <laughs> กลัวไฟมันลามไม่ใช่อะไรหรอก เฮ้ยเดี๋ยวก็นะอันดูก่อน อ่าคนนั้นควรจะโยนของไปให้คนนี้ โอเค คนนี้จบเทิร์นคนนี้ไม่ต้องทำอะไรฮะไม่ต้องมีอะไรละ โอเคเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว เอาละที่มอลโทฟ เอ้ยไม่ใช่ โจมตี เขาเรียกเผากันทางไว้ ออปติไมซ์ออปติไมซ์ ช่วงนี้ออปติไมซ์กระจุยกระจาย เอ้า <laughs> ไม่เอาเรียกของเอ่อสงสัยต้องฝากของให้เพื่อนอยู่ เอาขวดไป เอ้ยไม่ใช่ดิ ผมฝากผิด ต้อง อ่ะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เดินไปอย่างนี้ โอเค โอเคน่าจะหมดแล้ว เดินไปตรงนี้ ก็ จัดแจงของเอาน้ำมัน ไม่ไม่ไม่เอาน้ำมัน ให้นายช่างก่อน เอ่อ ก่อนนะ มันมี action พอที่จะเติมน้ำมัน ไม่พอ ไม่เป็นไร แล้วก็เตรียม คนเตรียมอาวุธ เตรียมหิน โยนไม้ให้นายช่าง แล้วก็น่าจะจบ turn ละ โอเค ทีนี้ผมก็จะเดินตัวนี้มา อาจจะขึ้นรถเลยก็ได้ เตรียมสตาร์ทหนึ่งคน แล้วก็จากนั้นก็ optimize ของคนที่อยู่ในรถใช่ไหม เอา Molotov ให้เพื่อน อันนี้ คนนี้เตรียม อ่า ไม่ไม่ไม่ เติมน้ำมัน อ้าว ทำไมน้ำมัน น้ำมันเติมไม่ได้อะ อ๋อ โอเค แล้วก็ขออนุญาต optimize อีกที เรียกว่าปรับปรุง กันยกใหญ่ เตรียมขวด มีนายช่างนะ ต้องพกอาวุธไปก่อน เอาละเฮีย ได้เวลาอีกแล้ว ถึงเวลาของเฮียแล้ว จุดไว้ก่อนนะครับนะ Get in เข้าไป วันนี้กลับ แล้วก็ จบเทิร์น โอ้ย ไฟมันลาม ไอ้เหี้ย โอเค ผมไม่แน่ใจว่าไฟมันจะลามอีกไหม แต่ ผมปาไปก่อนแล้วกัน ผมส่งของให้เพื่อนได้ไหมเนี่ย โอเค ปาตรงนี้อีกที แล้วก็จบเทิร์นเลย โอเค ไฟก็เริ่มดับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมเหยียบ เหยียบให้มิดเลยครับ อ่า ไม่ได้ เก็บของก่อน ไม่พลาด ไม่พลาด อย่างน้อยมีอาวุธ อ่า เข้ารถให้หมด เพื่อน อ้อม อืม โอเค อ่ะ เจ๊ สตาร์ท เหยียบ เหยียบไปเลย โอ้โห map map นี้ใช้เวลานานนะครับนะ โอเค มาถึง map บอสแล้ว ผมขอเช็คอุปกรณ์ก่อน อ่า มีไม้ คนนี้มีไม้ มีหิน มีขวด ผมเตรียมกล่องพยาบาลเป็นหน่วยกู้ภัยไว้ก่อนครับ พี่เว่น โอเคไป อ่าดูว่าจะรอดไหมเอ้ยโอ้โห ผมลืม มันมีไอ้ตรงเนี้ยมุมขวารูปเคยกล้องขึ้นแล้ว อ้าวละงานงอกแล้วไง พี่แว่นหน่วยพี่แว่นอ้าว เดี๋ยวเฮียแว่นอยู่ข้างในเลยครับให้เขาอยู่ข้างในเลยนะ คนนี้เดินมาก่อน แล้วก็ โอเคอย่าพึ่ง อีกคนหนึ่งลงมา แต่ว่าต้องเจอตีน อ๋อเผาได้ เฮ้ยอันดูกับ เดินมาทุบเลยดีกว่า ไม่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 พี่แว่นรบกวนหน่อยครับ เร่งเครื่องสักนิดนึงขยับ แล้วก็ดับเครื่อง ส่วนคนนี้อ่า วัยรุ่นนักเผาของผม อ่าอีกคนหนึ่ง โอเค พี่ขวด ลงมา แล้วก็ขอปรับปรุงเอาคนเผาเปลี่ยนขวดขวดเปลี่ยน อ่าส่วนคนนี้จะจัดการตัวนี้ที่ใกล้ที่สุด โอเคมันก็จะเกิดด้านหลัง ใช่ไหม อ่า เผาเปิดทางก่อนเพื่อความสว่างด้วยโอเคมีหินน้ำมันด้วย อ่า ปัญหาคือ มันจะมีระบงระเบิดไหมคงไม่มั้งโอเคจบเทิร์น อะไรตีนมาแล้ว เฮ้ยมีบางอย่างตรงนี้อะไรนะ อ่ะ search ก่อน book อ่ะ อ่า you can โอ้เอาไว้เทรด ผมจะปาดีไหมอ่ะผมกลัวปาแล้วเสียอะไรวะ เดินมาทีนึงก่อนแล้วก็จบเทิร์น โอเคมันเผา เรียบร้อย โอเคมันเริ่มล้อมแล้วสิ มันล้อมแล้วครับ มันเริ่มล้อมผมแล้ว มาผมเคลียร์ตรงนี้ก่อน โอเคแล้วก็เดินไปเอาหินต่อ อ่า ผมไม่รู้ว่ามันจะลามไปแค่ไหนนะ โอเคเดี๋ยวพี่แว่นสตาร์ทรถ กระเถิบหนึ่งบล็อกแล้วก็ปิดรถ โลภเอาน้ำมัน <laughs> part ที่แล้วก็โลภอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ชีวิตหาไม่ โอ้ด้านข้างมีไม้ด้วย อันนี้เดินมาก้าวหนึ่ง ขอส่องหน่อยโอเคตรงนี้มีตรงนี้ โอเคแล้วก็จัดการเรื่องของ เอาน้ำมันใส่ให้พี่แว่น แว่นคนนี้มีหลายแว่นเหลือเกินกู อ่านี่นักเผา สลับอาวุธก่อนครับเป็นวัยรุ่นนักเผาก่อน เผาแล้วหายไปว่าพังปะเนี่ย เอาไว้ตีดีกว่า ดูจะมีประโยชน์กว่านะ ตอนนี้ปลา อืม แล้วก็เดินไปใกล้ๆหนึ่งที โอเคจบเทิร์น ไฟมันลามมีชิวมันลามน่ากลัวจังวะ อ่า อ่าหมุน เดอคนนี้ ขึ้นรถเติมน้ำมันแล้วขึ้นรถได้ไหม Get in เอาหินไปให้คนนี้ ก็ถือไม้ ไอ้คนนี้ก็ จบเทิร์น โอเค คนนี้ จะโดนกระแทกแล้ว ไอ้องศาไม่ค่อยเหมาะเลยนะ สามารถขับไปได้มันจะชนเพื่อนเอานะ ไม่ไม่ใช่ โอเคเอ่อเพื่อนเราจะปะทะตรงนี้หนึ่ง ใช่ไหม ช่วยไม่ได้ฮะผมทุบให้มันสตันไปหนึ่งทีแล้วกัน เนื้อก็มีโล่รับ damage ตรงนี้มัน ก็หวังว่าให้ไอมอนตัวนี้มันตีนะ โอเคจบ turn โอเคโอเคมันกัดกันเอง โอเคมันตีเรียบร้อย ผมก็จะเดินมาตรงนี้ ไม่รู้ว่าใช้ แล้วก็หยิบไม้ขึ้นมา ไม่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 ก็เอาตรงนี้ส่งไม้ให้พี่คนนี้ แล้วก็พี่คนนี้ก็จะ ทอชจุดไฟ อ่า ไม่ใช้จุดไฟเอามาให้พี่คนนี้นะครับนะ พี่คนนี้ก็ เผา อ่า คนนี้เผาคนนี้ส่งต่อ ผมสงสัยอาการไว้ก่อน มันได้ใช่ไหม โอเค ให้พี่แว่นถือไป เดี๋ยวหักหลบมา โอเคทิ้งไฟไปกัน อยู่ทำไม let's go อืม ยอมเสียอาวุธไม้อันเดียวไม่เป็นไรหรอกนะครับปิดไฟแล้วมันใช้ไม่ได้ เรียบร้อยนะครับสามด่านไม่รู้ว่าสามหรือสี่ด่านนะครับนะแต่ว่าน่าจะกินเวลามากเลยเพราะว่าคิดเยอะ <laughs> คิดเยอะนะครับนะโอเคผ่านไปน่าจะด่านที่สามใช่ไหม กาสแลนด์นะครับทุ่งหญ้าใช่ไหมโอเค แหม ชิวๆมีกังหันลม เรียบร้อยก็มานั่งคุยเหมือนเดิม comfortable car นะครับเรียกว่า รถมันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะเอาละอย่างน้อยมันก็ทำให้ ปาร์ตี้เรา ไม่กรเลยนะ <laughs> ใช่ใช่นะครับอันนี้ผมมั่วเอานะผมไม่ได้แปลตรงนะผมก็มั่วเอานะมั่วนิดๆหน่อยๆนะครับ นะ เหมือนกัน same here แล้วจะไปไหนต่อนะครับนะตอนนี้จะไปไหนก็ต่อดีนะครับประมาณนั้นแหละ โอเคนะครับเรียกว่า จบนะครับ part นี้ประมาณนี้ นะครับตอนนี้มีอ่าเขาเรียกไงมีกล้องส่องทางไกลช่วยให้มอง map เรียกมองกันทั่วเลยมองทั่วเลยเราสามารถไปที่นี้เพื่อเอารถใหม่ได้แต่น้ำมันเกลี้ยงนะครับนะหรือจะ ตรงนี้ก็มีรถใหม่เหมือนกันนะแต่ไม่แน่ใจว่ารถใหม่อาจจะเป็น รถด้วยหรือเปล่าหรือว่าเป็นอย่างอื่นด้วยแต่ข้างหน้ามีคนนะครับโอ้สบายผมบอกกันสบายเห็น map นี้ก็ชื่นใจนะครับแต่เอาไว้ part หน้านะครับมาต่อดีกว่านะหวังว่าทุกท่านคงชอบ Overland ใน part นี้นะครับอาจจะผมไม่รู้ว่านานหรือเปล่าคลิปอาจจะนานเพราะพูดตอนนี้แหละนะก็หวังว่าทุกท่านจะชอบนะก็ผมชัดเจนครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ชื่นชอบกดไลค์ subscribe นะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับล้างไม้ล้างมือให้สะอาดให้สะอาดปิดปากปิดจมูกครับเวลาไปไหนช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ น้ำก็ท่วมนะครับนะ ดูแลสุขภาพครับเดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะครับกับผมชันจีครับกราบสวัสดีครับไปละ
Gonna try again, oh, oh, brave and strong we go. Never bend or break for a better tomorrow, tomorrow.